สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยของฤดูหนาวและวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีผลไม้นะคะและก็ผักนะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะมาฝากเด็กๆค่ะ และเรานะคะก็จะมาเรียนกันในเรื่องของฤดูหนาวในแต่ละภูมิภาคค่ะ เริ่มต้นที่ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือนะคะบนยอดดอยอากาศติดลบค่ะ มีทะเลหมอกปกคลุมนะคะ มีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งค่ะ ภาคต่อไปนะคะก็คือภาคกลางค่ะ ภาคกลางนะคะ อากาศเย็นในช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ มีหมอกบางๆปกคลุมบางพื้นที่ค่ะ ภาคต่อไปนะคะก็คือภาคอีสานค่ะ ภาคอีสานนะคะ บนพื้นที่สูงนะคะ มีอากาศติดลบค่ะ มีหมอกปกคลุมในช่วงเช้าและเย็น มีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งค่ะ ส่วนภาคสุดท้ายนะคะก็คือภาคใต้ค่ะ ภาคใต้นะคะ บนพื้นที่สูงนะคะ อากาศเย็นลงค่ะ มีทะเลหมอกปกคลุมนะคะ ชายฝั่งทะเลมีลมแรงและลมเย็นค่ะ มีคลื่นชายฝั่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันค่ะ เป็นเกมจับคู่ภาพกับสัญลักษณ์ หนึ่งถึงห้า นะคะ เด็กๆค่ะ ไปเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตถุงมือนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่คู่ค่ะ เอ๊ะ ตอบกันได้ไหมคะ เฉลยนะคะ ข้อนี้มีถุงมือทั้งหมด สาม คู่ค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีถุงเท้านะคะ ทั้งหมดกี่ข้าง ตอบกันได้ไหมคะ ข้อนี้นะคะ เฉลยนะคะ ก็คือมีถุงเท้าทั้งหมดสองข้างค่ะเด็กๆ ข้อที่สามนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่ามีเสื้อกันหนาวทั้งหมดกี่ตัว เอ๊ะ ตอบกันได้ไหมคะ เฉลยนะคะ เด็กๆค่ะ ข้อนี้นะคะ มีเสื้อกันหนาวทั้งหมดหนึ่งตัวค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตหมวกไหมพรมดูนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ใบ เอ๊ะ เด็กๆลองนับดูนะคะ ว่ามีกี่ใบนะ ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้นะคะ ตอบว่ามีหมวกไหมพรมทั้งหมด ห้าใบค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆค่ะนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่ามีที่ปิดหูกันหนาวทั้งหมดกี่อัน เอ๊ะ มีกี่อันนะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมเอ่ย เฉลยนะคะ มีทั้งหมด สี่อันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ห้าข้อเด็กๆ ตอบถูกไปทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ